สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมามาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาพบกับช่องวาสนานำโชคเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาพ้อมาพ้อเด้อค่ะเด้อจักช่องหยังแหน่เนาะค่ะเนาะมีช่องแม่กะแม่เดือนสกาวเนาะค่ะสายฟ้าเนาะค่ะเนาะ
ไม่เว้ย บ่แม่นเขียนไปอยุสามข้างบนสามโตข้างล่างสามโตปูเขียนไปแล้วตัดออก
มาเบิ่งแนวทางพ่อศักดิ์ค่ะตอนนี้ คือ
อัน
ตัดออกตัดออกมันเอียงก่อกันนี่จังไหนก่อ
จัก จักสิมีเขียนอยู่หยังนะซุ่มตัดน่ะแหม
ฮะเอามันจังคือหลายเนี่ยมัน
เอา
โอ้มันจะค่อยคือ
สิไปเด่นนี่ยังตัวหนึ่งตัวเดียว
โอ้ก็คือหลาย
บน
หนึ่งเล่นตัวเดียวจังใด
อาจารย์ก็ต้องเป็นสั่นตัวอาจารย์ให้หวย
เนาะ
เออ
มันเหลียวเห็นบ่ล่ะนี่ฮะคือบ่เห็น
ก็ให้ถามเนี่ยที่ไปที่มามันเป็นเนสูตรมัน
ถามมา
เออเอา
เป็นเน
ถามมา
เอาหันหันสูตรบ่พี่หันก้น
อืม
เดี๋ยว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 
บ่พี่บัดนี้ โอ้ยังยังยังอีกพี่น้องส้ม
อยู่บ่ทันละแล้วค่ะ
ต้องดูดูก่อนสูตรของเขาต้องดูก่อน
อ่าเขามาจะงวดแล้วกับบรรยายให้
เออ
FC ฟังแหน่ครับ
ดูสาก่อน
ผมก็ได้ครึ่งนาทีหนึงแล้วแล้ววันนี้
โอ้บริษัทคนดังอีแล้ว
ศูนย์หนึ่งสามห้า
หุ่มรอบ
อย่ามาลุ่มมันค่ะเลยเด้เดี๋ยวเขาจะว่ามันเป็นวิน
ออกน
พัดลมหอด
ไปหาหมอยังเมื่อวานนี่ว่าซั่นยังเขาไม่ไหม
ำอันนี้บนออกนำกัน
ออกนำกัน
ครับผม
ออกนำกันนี่
เนาะค่ะ
โอ้ออกทำกัน
ออกด้วยกันมีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีห้ามีหกมีแปด
เอาคู่เดียวไปเล่นก็ได้ไม่ต้องเอาเยอะ
อืม
ออกนำกันบน
เขียนหลายๆนะตัดว่า
หลายอยู่หลายอยู่
ศูนย์หนึ่งสามห้าหกแปดนี่
แมนออกใส่กัน
ออกใส่กัน
ออกทุกงวด
โอ้โอ้เอาแผ่นไหมเอาแผ่นไหมแผ่นแผ่นนี้มันบ่มีหมองตัดเลย
บ่แมนแผ่นนั่นให้เราเขียนไปซะก่อนแผ่นนี้เอาเป็นเจาะบนตัวเดียวเจาะล่างตัวเดียวรวดนะมันคนละประเด็นรวดนะฮะ
สิบหน่วย
อืม
มาบังตำราเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเสีย เสียสิบหน่วยให้ดูบาน
ขาว
คันมันบ่ส้นชุ่มนี่ก็ย่นลงน้ำบ่เตะดอกย่นลงน้ำ
อืม
โอ้โห
ศ
อืม
ูนย์สามห้า
เบิ่งนะครับ FC เมื่อเบิ่งในภาษาอ้อยห้าสอง
เจ็ด แปดขาออกตัวมันหลาย
ห้าสองสองห้าล่างเนาะครับเนาะออกห้าสาม
อืม
งำลงไปแก่
สิบ
งำลงไปแก่
หน่วยสองสามสี่เจ็ดเก้า
อืมสับมา
หน่วยอันนี้บน
มันจับ
บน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  ยงมาใส่ให้ไม่ต้องกลับ
บอพอจะลองจับคู่กันนะครับ
จับคู่ เยอะได้จับคู่
ครับผม บออัน อันนี้มันเป็นมันเป็นหลักสิบบ่ครับ
อืม
แมน
อันสมมุติว่าพ่อซักนี่มักตัวใดครับนี่ศูนย์สามห้าเจ็ด
นั่นเด้นั่นเด้เนี่ยนั่นเด้นั่นเด้
มักหาแม่นบ่
สามห้า
หาสามบ่แมันสามหา
บ่แม่นคันสมมุติว่าหลักสิบพ่อซักมักหานี่ลองเอามาจับใส่ห้าสองห้าสามห้าจับบ่ทุกตัวจังซี่แหม
ที่โอ จับเบิดทุก
แม่นอยู่
เอาเต็มสูตรเต็มสูตร
ตัวที่
เอาเต็มสูตร
ห้าสอง
เออ
อืม
ห้าสาม
โอ้พนักงานตัดคอไพ่เด้อค่ะเด้อเสียงดังจังหน่อย
ห้าสี่ ห้าเจ็ดห้าเก้า
เออ เพื่อ FC เพิ่นมักตัวใดเนาะให้เพิ่นเลือกเอานำ
ห้าสองบ่มีตัดออก
ครับ
ห้าสามมีคือเอา
อ่า
ห้าสี่บ่มีตัดหนี
ครับ
ห้าเจ็ดบ่มาตัด
จังได๋คือว่าบ่มา
หนี นี่เด้มันดอกน้ำกันนี่ มันดอกใส่กันนี่
ห้าเจ็ดน่ะได้ห้าเจ็ด
มันดอกใส่กันนี่ อันหาเก้าบ่มีเอาหนีเม็ดเดียว
ห้าเจ็ดน่ะ
เม็ดเดียวบน
ห้าสาม
เม็ดเดียวบน
ห้าสามเม็ดเดียวบน
บน บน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 
เอาวันนี้พ่อซักล่างลูกบัดนี้เม็ดเดียวตัวใดบัดนี้
ล่าง อืม
ตั้งตั้งไม่รู้พ่อซัก
หลักสิบหลักหน่วยก่อนเนาะเขาจะ
อ่า
สิบหน่วยหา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 ดูหาดู
ครับผม
สิบหน่วย
เย็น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 
ใจเย็นเย็นหนึ่งสองเอานี้ก่อนมันสี่เริ่ม
ครับผม
สองสามสี่แปดเก้าสิบ
ครับผม
สิบล่าง
หลักสิบล่างเนาะ
สองตัดหนีก่อนมันสี่เริ่มห้าเจ็ด แปดเก้าหน่วยล่าง
ครับหน่วยร่างวะนี่
ห้าเจ็ดแปดเก้าบ่เขาจะหน่วยหลักหน่วย
หลักสิบหลักสิบหลักสิบมันมีอยู่สี่หกแปดอันนี้
พ่อก็เนาะ
ติด ติดล่างดี
ครับผม
เอ้ยเน้นซีเน้นซีให้ เน้นซีให้
เอา
บ่พอสักจับบ่โดนเลขสามตัวสามหางหนึ่ง
ซี ฮะ
จับแล้วค่อยตัดออกที่หลัง
บ่เอาจับผีตัวจังเอานี่มาดึง
เออเอาหลักสิบหลักสิบมันมีสี่มีหกมีแปดนั่นบ่ครับ
แม่นแม่นบ่บ่แม่นหลักสิบ
เออ บ่
เลขติด
โอเลขติด
เลขติด
สี่หกแปดพอพอสักเอาเอาสี่
บาดนี้หกหกบ่มีหกบ่มี
อืม
แปดนี่ก็เอานี้ให้เหลือสี่เม็ดเดียว
โอ้ครับผม้
โอ
เอาได้เป็นสี่
สี่ห้า
ห้า
สี่เจ็ด
ครับผม
สี่แปด
ครับผม
สี่เก้า
ครับ
ใส่คือว่าแปดบ่มี
เอาวันนี้
หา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 อยู่ใส่นอบาทนี่นอ
โทรศัพท์กำลังหาอยู่เนาะ
สี่ศูนย์
หกกับเจ็ดมาตัว
ครับผม
หกไม่มีเอาเกตไปเล่น
โอ้ครับผม วิ่งเจ็ดล่างมันบ่
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เดียวล่าง
สี่เจ็ดแคนแคน
คือเก่งเหรอ
เดี๋ยวครับ
อะไรมันจะปานนั้นเนาะ
โอ้ยเก่งแน่นอนแต่ว่า
บนล่าง
พ่อศักดิ์
อย่างละตัวนี่
เอาใส่บนเอาใส่บนมานี่
แผ่นนี้ป่ะนี่
มันมั่วนี่มันมั่ว
เอาเอาแผ่นนี่บนล่างค่าเครื่องไปเลย
เอาบนบนล่างไปเลยเน้นบนล่างไปเลย
แผ่นที่สอง
อ่า
อันแผ่นที่สองเหรอครับ
บนเน้นให้เราพี่น้องชม
เอาตัวเดียวบ่หรือเอา
ตัวเดียวตัวเดียว
เอาตัวเดียวห้าสาม
เอาล่างมาสี่ก็ได้ล่าง
สองมาตัวหนึงแน่นอนล่างเปอร์เซ็นต์ล่างสี่ก็หกมาตัวหนึง
ล่าง
ล่าง
เพิ่มเพิ่มมานำกัน
สี่เจ็ด
เอาวันนี้วิ่งวันนี้
บ่ใส่โลโก้
เอ๊ะเอาบ่บ่วิ่งก่อนบ่
มอแน่เลยครับ
คือใช้โลโก้
วิ่งละมันเมีย
เบิ่งตัวนี้
มันมีบ่ต้องวิ่ง
บ่ต้องวิ่งละ
เอาเน้นๆไปเลยค่ะ
หนึ่ง
เอาเนาะครับเห็นว่าศูนย์ส้น
หก
ศูนย์ส้น
แปด
สี่ส้น
บนสี่สี่สี่เม็ดเดียวไปเล่น
วิ่งสี่เม็ดเดียว
สี่เม็ดเดียวไปเล่น
ของเขายังบ่หลุดตะเกียดิ
สี่หกกัน
บัดนี้เลข
ครับจะเป็น
เลขพ่อแต้มดับล่าง
แต่ว่าด้านนี้ก็มีหก
สี่ตัวเดียว
เลขพอแต้มดับล่างสี่ตัวเดียวเนาะค่ะ
นี่แท่นอยู่นี่ท่านว่าดับล่างเหรอ
ออกเมื่อไหร่เลย
อ่างวดที่แล้วเนาะกูเขียนใส่นี่บ่ได้งวดที่แล้ววิ่งห้าเม็ดเดียวล่าง
นี่สองตัวนี้ว่ามา
นะครับแคปหน้าจอ
ตัวนี้ตัวนี้
พอสัก
แคปหน้าจอ
สอง
บนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่เนาะครับผม
สองตัด
เหลือสาม
แล้วสามเม็ดเดียว
โอเคค่ะ ขอลาไปซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะขอฝากช่องวาสนานำโชคด้วยนะคะเด้อ
ผมเบิ่งที่.